ทำงานที่ The Island ค่ะ Position Custodian Attendant ค่ะ เป็นการทำความสะอาดของบริเวณของสวนสนุกกวาดบ้าง ต้องไปเช็คห้องน้ำแล้วเดินทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็เช็คความปลอดภัยต่างๆค่ะ คือถ้าทำงานเฉยๆไม่ได้ใช้เยอะค่ะ แต่แบบเขาจะถามว่าร้านค้าในสวนสนุกเปิดกี่โมง ห้องน้ำอยู่ทางไหน มือถือหายอะไรแบบนี้แบบของหายก็จะมาแจ้งที่เรานะหนูรู้สึกแบบว่าภาษาตัวเองแบบดีขึ้นจากตอนที่แบบว่าสัมภาษณ์กับพี่กับนายจ้างอะเยอะขึ้นมากค่ะ เขาเห็นเราทำงานเขาก็จะแบบยื่นทิปให้ทีละห้าดอลสิบดอลเราต้อง joy ๆในการแบบว่าทำงานค่ะ แต่แบบถ้าวันไหนเหนื่อยๆหนูก็จะหน้าบึ้งนิดหน่อยแต่แบบก็ยังมีคนใจดีบางคนก็บอกว่า good you good job ก็จะยื่นทิปให้อะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเขาเห็นเราเหนื่อยๆได้ rate สิบสามจุดห้า ค่ะ ที่ได้ประมาณ ยี่สิบ ค่ะงานสองทำร้านอาหารงานสองทำร้านร้านขายอุปกรณ์มือถือที่ทำงานที่ The Island ค่ะ พักที่ริเวอร์ลอดนะคะข้อดีก็คือจะติดกับธนาคารทูธแล้วก็ที่ทำงานสองตรงแถวนี้คือจะมีหมดเลยค่ะ ติดกับที่ทำงานหนึ่ง The Island ก็ปั่นจักรยานไปประมาณห้านาทีถึงค่ะ งานสองทำร้านอาหารเชด้าค่ะตำแหน่ง dishwasher ค่ะ ได้ rate สิบห้าค่ะ งานสองทำร้านขายอุปกรณ์มือถือที่หน้าออฟฟิศ The Island ค่ะ rate ได้สิบสี่ค่ะ
Hey, that's pretty good.
เอ่ออันนั้นเป็นงานงานสองค่ะ แต่ว่างานนี้คือแบบว่าเดี๋ยวนึงหนูขอถ่ายใหม่ได้ไหมเอ่องานสองจะอยู่ข้างหน้าค่ะเดินไปทำได้เลยค่ะ งานหนึ่งปั่นจักรยานค่ะ ทางสวนสนุกเขาจะมีจักรยานให้ฟรี จะวางเงินกับเพื่อนๆทั้งหมด สิบเจ็ด คนทั้งกลุ่มอะค่ะ ก็คือคนละสิบดอลแล้วก็จะไปซื้อกับข้าวมาตุนไว้แบบหนูจะวางเงินกับเพื่อนๆทั้งหมด สิบเจ็ด คนคนละสิบดอลไปซื้อกับข้าวมาตุนไว้แบบใครที่ทำงานแบบเลิกมาเร็วก็จะมาทำอาหารไว้ให้เพื่อน มันก็จะถูกมากเลยค่ะต่อ week ที่ทำงานเขาก็จะมีเบรกขนมให้ จะมีน้ำโค้กกินฟรีนะคะ ตรงอาเคดค่ะ ไปกินฟรีได้ น้ำหนักเพิ่มมา ห้ากิโลค่ะครั้งแรกหนูยังไม่ชินกับการกอดของอเมริกาเลยค่ะ ไม่ชอบจริงๆค่ะพอเริ่มปรับตัวได้หนูเริ่มบอกเขาเขาก็จะแบบเข้าใจว่าวัฒนธรรมไทยเป็นแบบนี้แบบนี้นะก็จะดีขึ้นค่ะเขาก็แบบสามารถทักทายเราแบบตลอดบางทีแบบเราก็ดึงตึงใส่เขาเราไม่รู้ว่าเขาอยากทักเราไหมแล้วเขาก็แบบว่า morning morning รู้สึกว่าการใช้ชีวิตของเรามันจะเริ่มปรับตัวคนที่นี่เขาไม่ใช่คนขี้อายเหมือนที่เราอยู่ประเทศของเราค่ะเพื่อนที่นี่แบบหอจากคน introvert ก็เป็น extrovert แล้วนะคะตอนนี้เพราะเขาก็คุยแบบ joy ๆกันเยอะมากมันทำให้เรากล้าที่จะทำสิ่งที่แบบเราไม่กล้าค่ะที่ไทยเราจะเขินการใช้ภาษาอังกฤษมากนะคะแต่มาที่นี่คือแบบว่าเรารู้สึกแบบ enjoy ในการใช้แบบภาษาอังกฤษมันได้อะไรหลายๆอย่างมากเลยค่ะ